ต่อไปเป็นเรื่อง research design ก็คือเรื่องของการออกแบบ เมื่อกี้เราได้ purpose objective question ก็มาถึงเรื่องการออกแบบ เพราะฉะนั้นเวลาทำเรื่องของงานวิจัยเนี่ย คงจะต้องไปศึกษาที่ problem ก่อน เรื่องของปัญหาก่อน ในหน่วยงานของเราในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วตั้งคำถามขึ้นมาว่าอะไรมันเกิดขึ้นสัมพันธ์กันยังไง เพราะฉะนั้น research design มันก็ present อยู่ใน textbook ทั้งหลายนั่นแหละมันมีหลายแบบ ในเรื่องของการออกแบบ research ก็อยู่ที่ type of data หมายความว่าอยู่ที่ในเรื่องของข้อมูล ในการดีไซน์วิจัยเนี่ยระเบียบวิธีวิจัยจะดีไซน์ยังไงอยู่ที่ ข้อมูล ประเภทของข้อมูล ที่จะใช้ในการเก็บข้อมูล เราจึงจะดีไซน์ได้ แล้วก็ไอ้ type of can be collect and analyze for each research design คือในเรื่องของข้อมูลนี้สำคัญมาก ว่าเราจะไปเก็บข้อมูลที่ไหน แล้วข้อมูลนั้นเก็บได้ไหม คือต้องคิดในเรื่องนี้ด้วย ไม่ใช่คิดแต่หัวข้อคิดแต่เรื่องความขัดแย้งทางการเมือง อย่างอาจารย์น้อยเนี่ยหลักธรรมทำไมมันเสียงเบา หลักธรรมในพุทธศาสนา ความขัดแย้งทางการเมืองพม่า type of data collection ของท่านคืออะไร ต้องคิดด้วยเนี่ย ถ้าจะไปเก็บนักการเมืองพม่าเก็บได้ไหมอ่ะ ถ้าจะไปสัมภาษณ์พระทั้งพม่าได้ไหมอ่ะ ต้องคิดเหมือนกันตอนดีไซน์ตอนเรากำลังคิดดีไซน์นี่แหละ เพราะฉะนั้นข้อมูลนี้สำคัญมาก เราจะไปเก็บใคร แล้วเดี๋ยวเราจะเรียนอีกเรื่อง Data เราจะเก็บยังไงทำอะไรยังไง คือตอนนี้กำลังวางแผน plan ไง planning ไง คือต้องคิดให้ระบบทั้งระบบก่อน นักศึกษาที่ผ่านมาทุกวันนี้ คิดแต่หัวข้อ หัวข้อวิจัยคิดอยู่นั่นเถียงกับอาจารย์คิดแต่หัวข้อ ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปคิด ให้ศึกษาวิธีก่อนระบบก่อน ว่าวิธีการมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คุณมี direction จาก1ถึง10นี่คุณจบแน่นอน คุณต้องทำตามนี้ตามที่อธิการบอก หัวข้ออย่าเพิ่งยังไม่พูดถึงเรื่องหัวข้อเลยเห็นไหม หัวข้ออย่าเพิ่งคิดทำตามที่บอกก่อนคือศึกษาเรื่องปัญหา question purpose objective แล้ว data ว่าจะไปเก็บข้อมูลที่ไหนก่อน หัวข้อนั้นเปลี่ยนที่หลังก็ได้ อธิการนั้นเรียนปริญญาเอก หัวข้ออย่างหนึ่งตอนจบหัวข้ออีกอย่างหนึ่ง เพราะเก็บข้อมูลไม่ได้ เพราะอย่าไปซีเรียสกับหัวข้ออย่าไปเถียงกับ advisor เรื่องหัวข้ออย่าเพิ่งไปเถียงกัน ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจก่อนว่านี่ผมจะทำแบบนี้ process ไปอย่างนี้ advisor โอเค ค่อยทำหัวข้อ นี่คือวิธีการเรียนวิจัยแบบใหม่แบบอินเตอร์ นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสหัวข้อตอนนี้ยังไม่สละสลวยช่างหัวมัน เพราะบางทีเราเก็บข้อมูลไม่ได้หัวข้อเปลี่ยน อธิการก็ไม่ว่าอะไร ไม่ซีเรียสเพราะเราเก็บข้อมูลไม่ได้ ถามพระอาจารย์น้อยจะไปเก็บนักการเมืองพม่าได้หมดไหม สัมภาษณ์พระทั้งพม่าหรือเปล่า คือต้องหาที่มาเรื่อง Data ก่อนให้ได้ก่อนว่าเรียกไปเอานั่นแหละ ถ้าจะเอาแบบสอบถามเก็บข้อมูลได้ไหม document ไปทำ document research ศึกษาเอกสารหาได้ครบไหม นโยบายป้องกันยาเสพติดนี่คุณค้นได้ครบไหมอ่ะ เวลาจะค้นเรื่องนโยบายยาเสพติดคุณจะเอามากี่รัฐบาล เพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองว่าคุณจะเก็บข้อมูลยังไง คุยกับ advisor คุยกับผู้เชี่ยวชาญ แล้วค่อยมาขึ้นหัวข้อหรือทำอะไรของเรานี่คือวิธีการทำงานแบบเป็น step step คิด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  นะครับอธิการพยายามสอนให้พวกเราคิดเป็นขั้นเป็นตอนแล้วจะรู้สึกว่ามันง่าย ถ้าไม่งั้นหลงทางไงไปกำหนดหัวข้อ เสร็จแล้วพอไปหามันหาไม่ได้ หมดกำลังใจอีก นะครับ ต้องไปศึกษาอย่างความขัดแย้งทางการเมืองกับอบตเนี่ยท่านจะเก็บใครนายกอบตเอากี่ตำบล หรือจะเอาประชาชนทั้งจังหวัดหรือทั้งอำเภอหรือตรงไหน โรงเรียนขนาดเล็กท่านจะเอาโรงเรียนตรงไหนขนาดเล็กแบบไหนเรียกว่าโรงเรียนขนาดเล็ก